สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาบอกถึงระดับความรุนแรงนะครับของอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับสำหรับท่านใดที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะครับให้ตรวจเช็คตัวเองแล้วก็จะได้ทำการดูแลรักษาได้ทันท่วงทีนะครับระดับที่หนึ่งนะครับคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณปวดเอวนะครับปวดหลังนะปวดบริเวณขอบกางเกงในนะครับกินระยะเวลามา สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับก้มก็ปวดนะครับเงยก็ปวดนะครับบางคนนั่งนานๆก็ปวดนะครับอันนี้สันนิษฐานไว้เลยนะครับว่าไม่ได้เป็นที่ระดับกล้ามเนื้อมันเป็นที่ระดับหมอนรองกระดูกนะครับพอคุณปล่อยไว้นานๆนะครับมันจะเริ่มมีอาการปวดร้าวลงขานะปวดร้าวลงขาเพราะว่านะครับหมอนรองกระดูกเราเนี่ยมันมีการเคลื่อนมากดทับเส้นประสาทไขสันหลังนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เกิดการปวดร้าวลงขาแล้วก็ถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะครับเราจะมีอาการชาปลายเท้านะครับระดับที่สี่ก็คือจะทำให้กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนะครับระดับที่ห้าทำให้การขับถ่ายลำบากหลายๆคนนะครับอั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับจนทำให้ระบบขับถ่ายมีปัญหาหรือในสุภาพบุรุษบางคนผู้ชายบางคนนะครับทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมหรือมีปัญหาได้เลย เพราะเส้นประสาทไขสันหลังเรานะครับจะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คู่นะครับแล้วก็ในเส้นประสาททั้งหมดเนี่ยจะควบคุมอวัยวะทั้งหมดของเราเลยไม่ว่าจะเป็นตับไตหัวใจม้ามปอดระบบขับถ่ายระบบสืบพันธุ์นั่นมันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าเวลาที่เราอ่ะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วทำไมถึงทำให้อวัยวะส่วนอื่นเริ่มมีปัญหาด้วยสำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการแบบนี้อยู่ท้อใจหมดกำลังใจไม่อยากจะดูแลรักษาแล้วนะครับวันนี้อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับให้เราลองทักเข้ามาพูดคุยนะครับกับเราได้เลยนะครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในด้านนี้เลยจะคอยให้คำปรึกษาท่านสามารถนะครับ inbox แล้วก็ฝากเบอร์ติดต่อกลับนะครับพร้อมกับเวลาที่คุณสะดวกรับสายได้เลยนะครับเพื่อจะได้รับข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะมีนะครับเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ